ในขณะนี้เราก็เลยเห็นว่าพระที่ออกมาพูดถึงน้องเนี่ยก็จะเป็นพระที่ท่านไม่ได้มีโอกาสมาดูข้อธรรมของน้องจริงๆหรือได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนสนทนากับน้องในเรื่องของการพูดถึงสภาวะธรรมแต่ท่านก็เสพจากข่าวที่บิดเบือนหรือให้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 การเท็จไปเมื่อเกิดเหตุการณ์ตรงนี้มาพูดถึงน้องในแง่ที่ไม่เป็นความจริงพูดถึงน้องในแง่ของข่าวเท็จที่ออกไปมันทำให้พวกเราเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นแบบนี้ทั้งๆที่ท่านก็ยังไม่ได้มาเจอน้องเลยแล้วน้องสอนพวกเราว่าไงคะสามสิ่งที่ห้ามแตะคืออะไรบ้างคะ
พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์
พระ พระสงฆ์
อืม
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครับ
นี่คือ
ใช่อาจารย์น้องไม่ให้แตะเลย
นี่คือวุฒิภาวะของน้องซึ่งอายุยังน้อยเลย
แปดขวบ
นะคะน้องไม่ให้แตะสามสิ่งค่ะแล้วก็น้องเราไม่เคยเห็นน้องส่งจิตออกนอกไปเพ่งโทษใครเลยนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นใครที่มาพูดถึงน้องก็แล้วแต่ตราบใดที่ที่ยังไม่ได้มีโอกาสมาเจอน้องมาพูดคุยกับน้องหรือแลกเปลี่ยนสภาวะธรรมกับน้องนั่นหมายถึงท่านกำลังส่งจิตออกนอกไปเพ่งโทษผู้อื่น
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ออกนอก เพ่งโทษใช่ครับ
ถูกไหมคะ อ่า
คลิปที่คุณโยมได้เห็นไปทั่วประเทศ เป็นคลิปของแม่น้องไนซ์เชิญหลวงพ่อเป็นสัจจะวาจา อันนี้ถือว่าเป็นบัตรเชิญนะ แล้วคุณจะมีการเชื่อมจิตเดือนหน้าเดือนกันยาในกรุงเทพ หลวงพ่อรับคำท้านะ หลวงพ่อจะไปตามคำเชิญของคุณนะไปเชื่อมจิตกับคุณ โดยการนั่งสมาธิกันสักสองชั่วโมง แล้วเด็กมีอะไรก็ส่งมา เรามาเชื่อมจิตกันนะแล้วหลวงพ่อจะไปอย่างสงบนะ ไม่พูดอะไรมาก ไม่มาถกเถียงเรื่องสอนถูกสอนผิดนะไปเชื่อมจิตกันอย่างเดียวนะหลวงพ่อจะเรียกสำนักพุทธเจ้าหน้าที่สำนักพุทธเข้าไปหนึ่งคนด้วย <coughs> เพราะตามหลักเถรสมาคมมติเถรสมาคมที่ออกมาแล้วเนี่ยสามข้อ และตามโอวาทของพระสังฆราชนะเจ้าหน้าที่สำนักพุทธศาสนาต้องทำหน้าที่เข้าไปสังเกตการตามหน้าที่ของเขาเขามีสิทธิ์เข้าไปดูแล ตามอำนาจและตามกฎหมายคำสั่งเถรสมาคม ที่สั่งสำนักพุทธให้สอดส่องดูแลนะเพราะฉะนั้นเมื่อคุณเชื่อมจิตเมื่อไหร่หลวงพ่อไปแน่ <laughs> แล้วเราได้ได้เจอกัน ตอนนี้คุณโยมก็คุณโยมณัฐพรกับคุณพ่อน้องไนท์ด้วยนะ ฝึกนั่งสมาธิให้ดีๆ นั่งให้ได้สักสองชั่วโมงนะเดี๋ยวเจอกันอาจจะลดเหลือชั่วโมงหนึ่งก็ได้เอา <laughs> <laughs> อ่าแล้วเจอกันนะเดือนกันยา
เป็นยังไงกันบ้างครับผมหลังจากที่ฟังหลวงพ่อวิเวกพูดแล้ว นะครับเดี๋ยวผมทบทวนให้ฟังก่อนนิดนึงนะครับว่า หลวงพ่อวิเวกเป็นเป็นใครนะครับบางท่านก็อาจจะจำได้บางท่านก็อาจจะจำไม่ได้ หลวงพ่อวิเวกนี่ก็เป็นพระสงฆ์อีกรูปหนึ่ง นะครับไม่ใช่รูปอีกไม่ใช่อีกรูปหนึ่งด้วยซ้ำไปรูปเดียวนะครับที่ออกมาต่อต้านการสอนธรรมะของทางฝั่ง เชื่อมจิตนะครับผม อ่า แล้ว เกิดอะไรขึ้นนะครับ ในในช่วงก่อนที่จะมีการแถลงข่าวอยู่หน้า กองปราบนะครับผมก่อนที่จะมีทนายอนันต์ชัยมีคุณ อี้แทนคุณ พี่อ้อพี่พี่ต้นอ้อเป็นหนึ่ง แล้วก็ทีมอเวนเจอร์ นะครับเรียกทีมอเวนเจอร์แล้วกันจะได้ง่ายๆจะต้องไม่ไม่ต้องไล่ชื่อ นะครับ ก่อนที่ก่อนที่จะถึงตอนนั้นนะครับผม หลวงพ่อเนี่ยได้มีการทำคลิป ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ากี่คลิปน่าจะประมาณสี่ร้อยคลิปได้ นะครับทำคลิปแบบ พูดเรื่องการเชื่อมจิตว่ามันไม่ตรงตามพระไตรปิฎกมันไม่ตรงตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับแต่ว่าช่องของหลวงพ่อวิเวกเนี่ยเป็นช่องที่แบบเล็กๆนะครับผม ตอนที่ผม รู้จักนะครับคนติดตามอยู่เจ็ดร้อยกว่า นะครับผมก็นำคลิปของหลวงพ่อเนี่ยนะครับมาตีแผ่ต่อแล้วก็ฝากช่องให้เรื่อยๆตอนนี้ก็คนติดตามก็ หนึ่งพัน เศษๆนะครับ ก็ เอฟ ซี จากช่องผมก็ทยอยไปติดตาม พระวิเวกนามรุ่งโรจน์นะครับนั่นคือชื่อช่อง พระวิเวกนามรุ่งโรจน์ นะครับทุกท่านตอนนี้คนติดตามอย่างที่บอกไปว่า หนึ่งพัน เศษๆหลวงพ่อก็ทำผ่าน TikTok ด้วยนะครับคือหลวงพ่อไม่ได้พูดแค่เรื่องเชื่อมจิตนะครับต้องบอกแบบนี้หลวงพ่อพูดถึงพระพระสงฆ์ในประเทศไทยนี่แหละนะครับที่ สอนหรือลักษณะ การกระทำของพระบางรูปนะครับในประเทศไทยนี่แหละหรือ ญาติโยมนะครับที่สอนธรรมะในลักษณะแบบอาจจะผิดเพี้ยนหรือไม่ตรงตามพระไตรปิฎก อะไรอย่างเงี้ยหลวงพ่อท่านก็จะตอบโต้ นะครับผมก็จะเอามาวิพากษ์วิจารณ์เอามาให้ ข้อคิด นะครับอันนี้เล่าให้ฟังเบื้องต้น นั่นแหละครับผมเป็นเหตุให้ทางหลวงพ่อวิเวกเนี่ยนะครับผมได้มีการได้มีโอกาสได้ไปร่วมกับทีมอเวนเจอร์ในวันที่ไปกองปราบผมนานแล้วผมก็จำไม่ได้นะมันนานมากนะครับ นั่นแหละครับผมหลวงพ่อก็เคลื่อนไหวมาเรื่อยๆนะ มีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นหลวงพ่อก็จะเอามา พูด นะครับ เห็นว่าตอบโต้กับทางทนายฝั่งเชื่อมจิตด้วยนะทุกท่านแล้วมีการโทรไปคุยกัน ในช่วงก่อนหน้านี้ นะ คือหลวงพ่อก็พยายามจะบอกว่าเดี๋ยวจะเดินทางไปที่บ้านไปที่บ้านของครอบครัวเชื่อมจิตนั่นแหละ แต่ทางทนายของฝั่งเขาเนี่ยก็เหมือนกับแบบปฏิเสธ นะครับเออเหมือนกับว่าเขาไม่ต้อนรับเขาไม่ ให้มาหรอกอะไรโน่นนี่นั่นอะไรก็บ่ายเบี่ยงทั้งๆที่ทางฝั่งเชื่อมจิตก็จะพูดอยู่เสมอว่า เอ่อยังไม่มาเจอน้องเลยยังไม่ได้มาสัมผัสน้องเลยโน่นนี่นั่น ใช่ไหมครับอ่าแต่พอจะบทจะไปก็ก็ไม่ให้ไป เอ่ออีกประเด็นหนึ่งนะครับผมยังไม่มาคุยกับพ่อกับแม่ ของน้องเลยเนี่ยยังไม่มาเลยแล้วเอาไปพูดวิพากษ์วิจารณ์โน่นนี่นั่นเอาไปทำข่าวโน่นนี่นั่น นะครับพอเราอยากจะพูดด้วยอยากจะคุยด้วย ก็กลับไม่คุยกลับตัดบทเรายังมีหน้ามาบอกว่า อะไรนะแบบศรีธนญชัยอะนะหาว่าเราเนี่ยยัง ไม่ไม่ไม่ได้ถามนะครับ เอาเราก็บอกว่าเราจะขอพูดนิดนึงอ่าคำว่าจะขอพูดนิดนึงเนี่ยคือถ้าเขาเปิดใจเออโอเคจะคุยอะไรอ่าอย่างเงี้ยนึกออกไหมอ่าอย่างเงี้ยมันโอเคแต่พอเราบอกว่าจะพูดนิดนึงบอกว่าจะฟ้องเราอย่างเงี้ย <laughs> มันก็เลยคุยกันไม่ได้นะครับแล้วทนายก็เข้าข้างเขาอีกเอออ่ะก็ <laughs> ก็ไม่ได้สนใจแล้วทีนี้หลังจากนี้ไปก็ อย่างนี้เลยครับผมอ่าไปคนละทางเลยครับทีเนี้ยจบ ชัดเจน ในส่วนของหลวงพ่อทีนี้นะครับผมในในคลิปที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้หลวงพ่อก็จะบอกว่า ยินดีที่จะได้ไปเจอนะครับโดยเฉพาะถ้ามีการจัดเชื่อมจิตแบบออนไซต์หลวงพ่อจะไป นะครับหลวงพ่อจะไป นะครับโอ้โหบอกเลยครับงานนี้อือนะ เชื่อมจิตแบบออนไซต์ทุกครั้งเนี่ยครั้งครั้งถัดไปเนี่ยนะครับผมเห็นว่าเดือนกันยาหลวงพ่อรับคำท้าว่าอย่างนั้นแล้วก็จะ นั่งสมาธิกันสักสองชั่วโมง นะครับหลวงพ่อจะแบบไม่พูดมากไม่พูดอะไรหลวงพ่อพูดเองนะว่าหลวงพ่อจะไม่พูดมากไม่อะไรกับเขานะครับจะนั่งฟังแล้วก็จะนั่งสมาธิ ร่วมเชื่อมจิตว่าอย่างนั้น อืม แต่หลวงพ่อย้ำนะครับว่าสองชั่วโมงแต่ถ้าใจดีก็อาจจะให้หนึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยก็คือนั่งกับ น้องเชื่อมจิตนั่นแหละนะครับผมเออ นั่งสองชั่วโมงเลยนะว่าอย่างนั้นผมแนะนำเลยเอาสองชั่วโมงยามที่หลวงพ่อว่าเลยนั่ง ตรงข้ามกันเลย นะครับ <coughs> แล้วมาดูกัน ว่าจะของจริงหรือเปล่าว่าอย่างนั้นเออนี่น่าสนใจครับทุกท่าน <coughs> แล้วไม่พอแค่นั้นนะ หลวงพ่อบอกว่าตามมติของมหาเถรสมาคมแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวก็จะเอาเอาเจ้าหน้าที่ไปด้วย นะครับจริงๆผมแจ้งหลวงพ่อเนาะเออผมอยากไปอ่ะ <laughs> ผมอยากไปแต่หลวงพ่อท่านแบบก็ยังไม่ได้พูดอะไรมากแต่หลวงพ่อบอกว่าเอ่อว่าจะไปกันแค่ สองคน ก็คือพระหนึ่งรูปก็คือตัวหลวงพ่อเองแล้วก็เจ้าหน้าที่หนึ่งนาย นะครับ ก็น่าจะมีแค่นี้ที่ไป นะครับถ้าหลวงพ่อให้ผมไปด้วยผมก็จะไปแต่ว่า แต่ว่าคือเขาจะให้เรายังไงหรือเปล่าผมไม่ไม่แน่ใจแต่ว่ามันมี ประกาศจากสำนักพุทธแล้วก็มติของมหาเถรสมาคมนี่ก็มีอำนาจหน้าที่ที่จะเข้าไปตรวจสอบ นะครับว่าอย่างนั้น แล้ว หลวงพ่อวิเวกก็ถือว่าเป็นตัวแทนของสงฆ์ของพระสงฆ์อะไรอย่างเงี้ย นะครับประมาณนั้น โอเคทุกท่านสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เอาไว้เจอกันในคลิปถัดไปผมก็เดินทางพอดีนะครับผมนี่ผมก็อัดคลิปนี้ไว้นะครับ ก่อนที่จะเดินทาง นะครับผมสวัสดีครับ